สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Bible Today นะครับเรายังคงอยู่ที่พระธรรมสดุดี 119 มีทั้งหมด 176 ข้อเราผ่านไปแล้ว 14 ข้อวันนี้จะมีข้อที่ 15 และข้อที่ 16 พี่น้องเราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามีโอกาสได้อ่านได้ศึกษาพระคำพระเจ้า หลายประเทศมีการต่อต้านมีการข่มเหงและพี่น้องไม่สามารถที่อ่านพระคำพระเจ้าไม่สามารถที่จะไปนมัสการนะพระเจ้าร่วมกันที่คริสตจักรได้ถึงแม้ตอนนี้เราก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับการออกไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรตอนนี้ก็ยังคงมีปัญหาเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับเรายังนะใช้เวลาอยู่บ้านแต่ศึกษาพระคำพระเจ้าได้โดยเฉพาะยิ่งเรามีโลกโซเชียลมีเดียพี่น้องครับเราสามารถดูผ่านอะไรครับอินเทอร์เน็ตก็ได้เราสามารถดาวน์โหลดพระคัมภีร์มาติดตั้งไว้ในมือถือในแท็บเล็ต และเดี๋ยวนี้พี่น้องครับมีพระคัมภีร์เสียงด้วยเราสามารถนอนและเปิดนะฮะฟังพระคำพระเจ้าไปเรื่อยๆสมมติพี่น้องมีเวลาว่างก็ใช้พระคำพระเจ้านะครับพี่น้องในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขช่วงที่เราหยุดเวลานี้อย่าปล่อยเวลาช่วงนี้ไปกับสิ่งที่ไร้สาระหาประโยชน์ไม่ได้แต่ใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้าคือฝึกตนในทางธรรมเอาละพี่น้องครับเรามาฝึกตนในทางธรรมผ่านพระคำพระเจ้าอีก2ข้อวันนี้คือข้อที่15และข้อที่16มาดูกันพี่น้องครับข้อที่15ก่อนนะครับ ข้าพระองค์จะภาวนาข้อบังคับของพระองค์และจะจับตาของข้าพระองค์อยู่ที่วิถีทั้งหลายของพระองค์ พี่น้องครับประโยคแรกพูดถึงว่าเราจะภาวนาข้อบังคับของพระเจ้า ภาวนาข้อบังคับก็เล็งถึงสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เวลานี้นะครับก็คือดึงพระคำพระเจ้ามาอ่านมาใคร่ครวญพี่น้องครับขอการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเมื่อได้รู้ได้เข้าใจแล้วพี่น้องครับก็อธิษฐานภาวนากับพระเจ้า ตอบสนองต่อพระวจนะของพระเจ้าเพื่ออะไรครับเพื่อเราเองจะอยู่ในวิถีทางทั้งสิ้นของพระเจ้าพี่น้องครับทางพระเจ้ามีแต่สูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงเพราะฉะนั้นคนที่นะสังเกตวิถีพระเจ้าและปฏิบัติตามพี่น้องครับก็จะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงเช่นเดียวกันส่วนคนที่ไม่สนใจพี่น้องครับและหันไปประพฤติตามอย่างวิถีทางโลกนะราคะตัณหาทางโลกซึ่งนำไปสู่นะครับ การทำบาปต่อพระเจ้าพี่น้องครับแทนที่สูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงหลายคนต่ำลงไปเรื่อยๆพี่น้องครับชีวิตไม่ได้เกิดผลเลยในการรับใช้พระเจ้า เหมือนกับแขนงที่ไม่ได้ออกผลเลยพี่น้องครับสุดท้ายก็ต้องถูกตัดและทิ้งในบึงไฟเป็นการเปรียบเทียบชัดเจนนะครับถูกตัดทิ้งในบึงไฟคือ จะต้องไปอยู่ในบึงไฟนรกนั่นเองวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับเราต้องอยู่ที่วิถีของพระเจ้าสังเกตให้ดีผ่านพระวจนะพระเจ้าและฟังคำสอนฟังคำตักเตือนนะฮะโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะพระองค์มาเพื่อช่วยเราโดยเราพี่น้องครับโดยเรานะฮะถึงแม้เราจะเป็นด็อกเตอร์มีความรู้ความสามารถทางโลกขนาดก็ตามแต่เราไม่สามารถที่จะตีความหมายและประพฤติตามพระคำพระเจ้าได้ด้วยตัวเราเองเราเลยต้องพึ่งพระผู้ช่วยนะครับที่จะช่วยเราสามารถดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามกฎข้อบังคับของพระเจ้า โดยนำมาภาวนาและอธิษฐานกับพระเจ้านะครับ มาดูในข้อที่16ในข้อที่บอกว่าข้าพระองค์จะปิติยินดีในกฎเกณฑ์ของพระองค์นะข้าพระองค์จะไม่ลืมพระวจนะของพระองค์แม้นึกถึงสดุดีบทที่1ใช่ไหมครับความปิติยินดีของคนนั้นเขาอยู่ที่ไหนครับในการภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนถ้าพระคัมภีร์ข้อนี้สำเร็จนะว่าเราปิติยินดีในกฎเกณฑ์ของพระเจ้านั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้เวลาอยู่กับการภาวนาพระคำพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนผมเองก็ทำเป็นแบบอย่างพี่น้องอยู่แล้วพี่น้องครับทั้งกลางวันอยู่กับพระคำพระเจ้ากลางคืนก่อนนอนก็อยู่กับพระคำพระเจ้า พี่น้องครับอย่าเป็นคริสเตียนที่บอกว่าไม่มีเวลาให้กับพระคำพระเจ้านะครับพี่น้องอันตรายนะฮะบุคคลที่สนใจในพระวจนะจะพบของดีครับแต่บุคคลที่ดูหมิ่นพระคำพระเจ้าจะถึงตายพี่น้องครับพระคัมภีร์2ข้อนี้ชั่งใจให้ดีถ้าเราเป็นคริสเตียนแค่นะตื่นเช้ามาทำงานหาเงินพี่น้องครับเหน็ดเหนื่อยการงานกลับมาบ้านก็ไม่มีเวลาที่จะอ่านพระคำพระเจ้านะใช้เวลากับการดูหนังดูละครแล้วก็ง่วงแล้วก็นอนหลายคนก็นอนบ่มความบาปไว้ในใจด้วยนี้ทำไมเลยต้องมีรายการชำระใจก่อนนอนพี่น้องครับอย่างคืนนี้พี่น้องก็จะมีโอกาสได้รับชมรายการชำระใจก่อนนอนผมจัดรายการนี้ขึ้นตามการทรงนำที่มาจากพระเจ้าเพื่อตัวผมเองด้วยและเพื่อพี่น้องด้วยเราได้รับผลประโยชน์2ด้านพี่น้องครับเพราะอะไรครับ1เราได้นมัสการพระเจ้าเราได้อธิษฐานเราได้ศึกษาพระคำพระเจ้าเพื่ออะไรฮะเพื่อชำระจิตใจภายในเราเราจะไม่นอนบ่มความบาปไว้ในจิตใจของเราพี่น้องครับเพราะฉะนั้นการปิติยินดีในกฎเกณฑ์ของพระองค์นั้นทำให้เราไม่ลืมพระวจนะของพระเจ้าเพราะอะไรเพราะเราภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืนพี่น้องครับเราก็จะจดและก็จำด้วยผมเนี่ยต้องใช้คำว่าจดและจำนะครับสมัยเรียนพระคัมภีร์พี่น้องครับตอนที่ต้องสอบพระคัมภีร์พี่น้องครับผมท่องอย่างเดียวไม่ได้พี่น้องครับผมต้องทั้งจดและจำด้วยพี่น้องครับคือเขียน อย่างที่เคยแบ่งปันพี่น้องไปแล้วนะฮะผมจะเขียนพระคัมภีร์กระดาษ A4 นะฮะพี่น้องกระดาษ A4 นะฮะผมจะเขียนพระคัมภีร์1ข้อนะฮะ เขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะพี่น้องครับซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็พลิกอีกหน้าหนึ่งเขียนนั่นคือ1ข้อคือเรียกว่า2หน้านะฮะของ A4 และใช้กระดาษ A4 ถึง10แผ่นพี่น้องครับเพราะอะไรฮะตอนเรียนพระคัมภีร์เนี่ยเราจะต้องเขียนข้อพระคัมภีร์นะครับที่อาจารย์ให้มาเนี่ยนะครับอย่างน้อยวันละ10ข้อ พี่น้องครับผมเคยท่องและผมก็ไม่ค่อยจำเพราะฉะนั้นผมเลยใช้วิธีคือทั้งจดและจำเพื่อข้าพระองค์จะไม่ลืมพระวจนะของพระองค์เช่นกันทุกวันนี้ผมก็ได้จดจำพระคำของพระเจ้าหลายข้อหลายตอนพี่น้องครับเพื่อนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตนำมาแบ่งปันมาหนุนใจพี่น้องเช่นเดียวกันพี่น้องครับเราเองจะต้องสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจของเราเพื่อเราจะไม่ทำบาปกับพระเจ้าเดี๋ยวนี้อยากหนุนใจพี่น้องคริสเตียนหลายคนที่ยังไม่ค่อยชอบอ่านพระคัมภีร์ที่ยังมองว่าพระคัมภีร์เป็นเรื่องน่าเบื่อหนังสือเล่มหนาเข้าใจยากหรือไม่อยากจะอ่านพี่น้องกลับใจใหม่นะครับนั่นเท่ากับดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้าเอาละครับพี่น้องครับเมื่อเรานะศึกษาใคร่ครวญเสร็จแล้วพี่น้องครับเราก็ดึงพระคำพระเจ้ามาเป็นคำภาวนาในการอธิษฐานยกตัวอย่างเช่น ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาข้าพระองค์จะภาวนาข้อบังคับของพระองค์ขอทรงสอนขอทรงเปิดเผยให้ข้าพระองค์เข้าใจมากขึ้นเพื่อจะเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามวิถีของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอการปกป้องของการคุ้มครองข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ให้รอดพ้นจากวิถีราคะตัณหาทางโลกและข้าพระองค์จะปิติยินดีในกฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกๆวันจะตื่นขึ้นทุกเช้าใหม่เพื่อแสวงหาพระวจนะของพระองค์และจะไม่ลืมพระวจนะของพระองค์ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนี่เป็นตัวอย่างคำอธิษฐานที่ผมดึงจากพระคำพระเจ้ามาเป็นคำอธิษฐานพี่น้องลองฝึกนะครับการที่ผมใช้สดุดี119มาฝึกพี่น้องเพราะมีทั้งหมด176ข้ออย่างน้อยกว่าพี่น้องจะถึงข้อที่176ผมเชื่อว่าหลายคนก็เริ่มที่จะจำนะพระวจนะพระเจ้าได้มากขึ้นเริ่มที่จะอธิษฐานเก่งขึ้นเราช่วยซึ่งกันและกันพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
1, 2, 1, 2, 3, 4. ¡Pule, pule! Yeah. Gorda, gorda. Oh, yeah. Vamos, vamos, vamos.